กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
มีข่าวหนึ่ง เป็นข่าวดีสำหรับสันหลังของประเทศชาตินะของประเทศไทย นะสำหรับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะข่าวดีบอกก่อนว่าข่าวดีพี่น้อง <laughs> ข้าวหอมมะลิไทยข้าวหอมมะลิไทยนะคว้าแชมป์โลกสวนทางคุณภาพชีวิตชาวนานะนี่ล้นพ้นรัฐบาลเอื้อนายทุนกดราคาแล้วเอาไปขายเจ็บไหม <laughs> ชาวนาทั่วประเทศนะว่ากันแล้วก็ฟังกันให้ดีๆจากเนื้อข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปวิพากษ์วิจารณ์ทีหลัง เนื้อข่าวว่านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าเราได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดข้าวโลกถือว่าเป็นผลงานร่วมกันของคนไทยทุกคนนะและทุกภาคส่วนทั้งเกษตรกรโรงสีและผู้ประกอบการผู้ส่งออกข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงพาณิชย์และรัฐบาล วันนี้ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันพ่อแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือข่าวออกมาก่อนวันที่ 5 นะ ก็เป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีของคนไทยที่คนไทยได้รับนะในรางวัลนี้ก็คือข้าวหอมมะลิไทยดีเด่นนะคว้าแชมป์ระดับโลกพูดกันง่ายๆคือในส่วนตรงนี้นะครับ อ่านข่าวแค่นี้พอว่าได้รับชนะเลิศข้าวหอมมะลิระดับโลกมันย้อนแย้งกับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ วันนี้เกษตรกรชาวนาอยู่อย่างลำบากอัตคัดขัดสนข้าวขายไม่ได้ราคา มันมีนะครับข่าวออกมาว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับข้าวหอมมะลิไทยคว้าแชมป์โลกก็จริงแต่สวนกับสวนทางกับคุณภาพชีวิตของชาวนาที่มีหนี้สินล้นพ้น เพราะอะไรเพราะรัฐบาลเนี่ยเอื้อให้กับนายทุนให้กำลังซื้อให้กับนายทุนเอื้อทุกสิ่งทุกอย่างมากดราคากับชาวนา นะวันนี้ข้าวเกวียนเหลือเท่าไหร่เกวียนหนึ่งกี่บาทกดราคาแบบสุดๆแล้วเอาข้าวเนี่ยจากชาวนาคนจนๆเนี่ยไปขายในราคาแพง วันนี้มันอยู่อย่างนี้ชาวนาโดนกดหัว หนี้สินล้นพ้นไหนจะต้องเช่าที่ในการทำนาไหนจะต้องมีค่าโน่นค่านี่กว่าข้าวจะเก็บเกี่ยวได้ประเด็นคือวันนี้เนี่ยนะข่าวมันออกมาว่าข้าวหอมมะลิไทยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลก ดูแล้วเป็นหน้าเป็นตาสำหรับประเทศไทยเหลือเกินแต่เจ้าของข้าวเนี่ยกลับหน้าชื่นอกตรมเพราะอะไรเพราะเป็นหนี้เป็นสินขายข้าวก็ไม่ได้ราคา ขายก็ไม่หลุดหนี้หลุดสิน ขายไปทำไปเพื่อให้มีอาชีพในการที่จะ ทำมาหาเลี้ยงชีพก็เท่านั้นแต่ถ้าหวังรวยหวังเหลือนี่ไม่มีแล้วเพราะราคาโดนพ่อค้าคนกลางกดราคาในส่วนของการรับซื้อราคาข้าวประเด็นคือวันนี้เนี่ยรัฐ นะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาตรการต่างๆในการที่จะ offer หรือนะครับรองรับหรือผลักดันให้กับนายทุนหรือนะครับคนที่มีอำนาจในการซื้อข้าวเนี่ยมีสิทธิพิเศษต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะในจุดประสงค์ของรัฐบาลเพื่อต้องการให้เงินเนี่ยมันเกิดการสะพัดและก็กระจายไปถึง ระดับรากหญ้าก็คือเจ้าของนาเจ้าของข้าวก็คือชาวนานั่นเองแต่ประเด็นคือวันนี้เนี่ยพอให้อำนาจในส่วนของพ่อค้าคนกลางโดยรัฐบาลเอื้อในส่วนจุดตรงนี้แล้วเนี่ยกลับกลายพ่อค้าคนกลางเนี่ยก็ใช้อำนาจในส่วนตรงนี้นะที่ได้รับโอกาสก็ไปกดราคาข้าวกับชาวนาซึ่งเป็นสันหลังของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งกดราคายังไงก็ได้ให้ต่ำที่สุดเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้หากำไรในฐานะเป็นพ่อค้าคนกลางเอาข้าวจำนวนพวกนี้ที่กดราคาจากชาวนาเนี่ยไปขายในราคาแพงๆว่าตัวเองซื้อมาถูกเนี่ยนึกออกไหม เงินมันสะพัดไปที่ชาวนากันอยู่แล้วตามบทระเบียบตามจุดประสงค์ของรัฐบาลแน่นอนฮะเงินสะพัดไปถึงชาวนากันอยู่แล้วแต่มันไม่ได้กำไรไงชาวนามันขาดทุนไงเงินมันไปถึงแต่มันไม่สามารถทำให้ชีวิตของชาวนาสุขสบายได้ไงวันนี้ถามชาวนาใครเป็นชาวนาใครมีญาติเป็นชาวนาใครทำนาอยู่ขนาดนี้หรือแม้กระทั่งใครประกอบสัมมาอาชีพเป็นชาวนาขนาดนี้ขายข้าววันนี้ได้เกวียนละเท่าไหร่แล้วอยู่กันได้ไหมสะท้อนให้กับสังคมตอนนี้ได้เห็นกันชัดๆกันหน่อยฮะว่าวันนี้เราอยู่กันได้ไหม วันนี้เราอยู่กันได้ไหมก็ว่ากันไปแล้วครับนะ วันนี้ก็ที่ผ่านมาก็ รัฐบาลชุดนี้ต้องยอมรับว่าเอื้อให้กับนายทุนโดยเฉพาะ เจ้าสัวเบอร์1 2 3 4ในตระกูลดังๆก็เอื้อให้เขาหมดถึง1ล้านล้านสำหรับเงินกู้มา 1.9 ล้านล้าน นะหวังว่าให้เม็ดเงินพวกนี้นะกระเซ็นไปถึงคนจนๆแต่ก็เซ็นกันไปจริงๆครับแต่ว่ากลับกลายออกมาในรูปแบบของการผูกขาดราคาสินค้าในการรับซื้อหรือการผูกขาดในการขายในการรับซื้อราคาสินค้าจากเกษตรกร วันนี้ใจความหลักคือเกษตรกรอยู่ไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ไงนะมันก็เลยเกิดมาเป็นข่าวเป็นคราวแล้วครับวันนี้เราก็เอามาพูดกันในลักษณะจุดตรงนี้ นะ เป็นไง ข่าวคราวกันมา ยุคนี้ประชาชนหาเช้ากินค่ำชีวิตทุกข์ฮะเพราะหายังไงมันก็ไม่สามารถมาอะไรมาทดแทนรายจ่ายที่มันวิ่งอยู่ทุกวันเนี้ย บางทีได้เงินมามันก็เข้าสู่คำเดิมอ่ะคือหาเช้ากินค่ำ หาเช้าค่ำก็ไม่พอจะกินก็มีหลายๆคนก็ออกมานะครับ แสดงว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยนะมันตกต่ำได้ถึงขนาดนี้แล้วเหรอนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้มาพบกันตอนเที่ยงวันที่12ธันวาคม2563นะครับ นะฮะมีข่าวอะไรที่ต้องการที่จะรู้ต้องการที่จะถามไหมครับมาแลกเปลี่ยนกันวันนี้เอาหัวข้อข่าวมาฝากกัน 3-4 หัวข้อกันเลยทีเดียวนะฮะ CP ตัวดีเลย CP คือใครนะคุณฤดูเหงา CP คือใครอ่ะมาคุณนาฬิกา บอกง่ายๆ นะมันมาจากชาวนาทำไร่ส่งให้มันใช้ไม่ต้องทำดีกว่า <laughs> นี่คุณมิยาดาสวัสดีครับคุณวิชิตชัดเจนนะจากชลบุรีมีอะไรจะถามมาแฟนเพจมา เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันในช่วงท้ายๆกันดีกว่ามา คุณสวงปล้น คนส่งปล้นคนจนส่งให้คนรวยคนจนก็น้ำตาตกว่ากันไปตอนนี้เอานี่มาแล้วนี่มาแล้วคุณจิตเกิดดีบอกว่าข้าวเกวียนเนี่ยตอนนี้อยู่แค่ 6,500 บาทนะเมื่อก่อนน่ะถ้าเรายังจำได้ข้าวเกวียนหนึ่ง 8,500 เกวียน 10,000 บาทประกันราคาเกวียนละ 10,000 บาทตอนนี้เหลือ 6,500 เนี่ยแล้วโอ้โหข้าวไทยได้รับรางวัลชนะเลิศข้าวหอมมะลิดีเด่นแต่คนไทยดูนี่ฮะพ่อค้าคนกลางกดราคา 6,500 บาทต่อ1เกวียนวันนี้อยู่กันไม่ได้นะครับวันนี้อยู่กันไม่ได้จริงๆนะครับคุณวันเพ็ญบอกตอนนี้รัฐบาลชุดก่อนให้ราคาดีกว่านะ กลับไปไล่เขาซะนั่น คุณมีตังบอกคนรวยซื้อคนจนก็ปลูกเอาก็จนเอาจนเอานะ <laughs> เป็นทาสไปอีก20 ปีตามนโยบายของรัฐบาลนะ คุณอัญชลีสวัสดีครับคุณหนูแดงแย่เลยประเทศไทยมันแย่แน่นอนนะถ้า นะรัฐบาลชุดนี้ยังไม่เปลี่ยนนิสัยถ้ารัฐบาลชุดนี้เปลี่ยนนิสัยมันก็คงจะดีขึ้นแต่ไม่มีวันเปลี่ยนแน่นอนนี่คุณสมจิตสวัสดีครับคอมเมนต์กันเข้ามาหัวใจรัวๆกันให้หน่อยเร็วเที่ยงอย่างนี้หัวใจรัวๆกันให้หน่อยเร็วมา สวัสดีครับแฟนเพจทุกคนนะครับสวัสดีประชาชนทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยกดแชร์กดไลค์กันหน่อยนะครับในช่วงเที่ยงๆอย่างนี้บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับวันพักผ่อนของหลายๆคนอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะหัวใจมาแล้วนะแล้วหัวใจก็มานะครับคุณบีสวัสดีครับ คนซื้อข้าวกิน ขึ้นราคาแต่คนปลูกราคาตกลง ราคาต่ำเอาต่ำเอานะคุณนิสาคุณวรพลสวัสดีฮะมันขายต่างชาติ ต่างประเทศไม่เป็นมันค้าขายต่างประเทศไม่เป็นอยู่แล้วอันนี้คุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยนะไม่รู้สาบสูญไปอยู่ที่ไหนแล้ว ทุกรัฐบาลนะครับพี่น้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมีบทบาทสำคัญที่สุดในการที่จะติดต่อซื้อขายสื่อสารกับต่างประเทศในประชาคมโลกในทวีปเอเชียยุโรปก็ดีรัฐมนตรีต่างประเทศล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญในทุกยุคทุกสมัยแต่รัฐมนตรี ต่างประเทศดอนปริมัติวินัยในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุงตู่สองกลับไม่มีบทบาทอะไรเลย ติดต่อสื่อสารต่างประเทศไม่เป็นโอ้แก่แล้วแก่เลย ดอนปรมัตถ์วินัยวันนี้เนี่ยนะฮะอยู่แค่เป็นหัวหลักหัวตอแค่ให้รู้ว่าวันนี้เรามีรัฐมนตรีการต่างประเทศชื่อดอนปรมัตถ์วินัยแค่นั้นเองฮะแค่ให้รู้ว่าอันเนี้ยคือรัฐมนตรีต่างประเทศนะแต่ช่วยเหลืออะไรประเทศไทยไม่ได้เลยกับความรู้ความสามารถเยอะนะดอนปรมัตถ์วินัยแต่ไม่รู้ว่าทำไมเงียบเหมือนเป่าสาก <laughs> คุณจิตนะเกิดดีสวัสดีครับแต่ก่อนขายโลละ17 บาทตอนนี้ขายโลละ6 บาทแล้วนี่คุณโซ ล่านะฮะทหารเป็นได้แค่ยืนประตู ยืนหน้าประตูนะจะให้มาบริหารนะคิดผิดแน่นอนผิดเวแน่นอนนะครับคุณอโนไทยสวัสดีครับมาหัวใจรัวๆกันมาคุณเล็กสวัสดีครับเมื่อไหร่เวรกรรมจะตามทันในพวกนี้สักทีนี่คุณเล็กบอกคุณนพดลบอกไอ้สันดอนขุดไม่ไหวแล้วนะคุณกระจรสวัสดีคุณพิ ทุการนะสวัสดีครับคุณอนาวินก่อนตายอยากเห็นประชาชนกินดีอยู่ดีไม่ใช่อยู่แบบนี้นะเป็น ฝุ่นใต้ตีนใครนี่เป็นไงคุณเที่ยวคุณเกตสวัสดีฮะรัฐบาลทักษิณยิ่งรักษณ์ไม่ต่ำกว่าหมื่นนี่คือข้าวเนี่ยเขายืนยันนะเห็นไหมจากเกษตรกรไม่ต่ำเกวียนละไม่ต่ำกว่าหมื่นแต่วันนี้ทำไมเกวียนเหลือ 6,500 บาทแล้วประชาชนคนจนสันหลังของชาติชาวนาเราเนี่ยจะอยู่กันยังไง คุณหนึ่งหนึ่งสวัสดีครับ คนเอาคนมาบริหารสิเอาควายออกไปนี่คุณฤดูเหมาไอ้ก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับคุณมนูนสวัสดีครับคุณวราพรสวัสดีนะครับคุณนิสาที่บ้านตอนนี้รอขายข้าวอยู่ค่ะ นะราคาถูกขายออกไปขาดทุนแน่นอนนี่เห็นไหมนี่คือชาวนาจริงๆเห็นไหมคุณนิสาเห็นไหมยืนยันมากับในเพจเราแล้วเห็นไหมเป็นประชาชนที่เขามีอาชีพเป็นชาวนาและเป็นสันหลังของประเทศชาติรอขายอยู่แต่รอราคาดีๆหน่อยเถอะเพราะวันนี้ 6,500 ไม่ไหวจริงๆนะต้นทุนก็ไม่หลุดแล้วจะเอากำไรที่ไหนไปค้ำจุนไปดูแลครอบครัว คุณอนุสราสวัสดีครับคุณสำวงนะครับสวงสวัสดีครับเอาควายบริหารมาประเทศทำใจนะคุณฤดูเหงาก็บอกอย่างนั้น วันเพ็ญป่าปานมอนะรัฐบาลได้ หน้าแต่ประชาชนยากจนไม่มีอันจะกิน